สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่อง Smile Live Thailand สบายสบายสไตล์เราจะมาแชร์ข่าวเล่าเรื่องเกี่ยวกับความคืบหน้า เยียวยาเงิน ห้าพัน นะคะ ซึ่งเราก็ไม่อยากจะพูดพร่ำทำเพลงอะนะคะ จากสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม ก็เปลี่ยนสถานะแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เปลี่ยนมาเป็นภาษาราชการแล้วอะค่ะ คืออยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ในวงเล็บไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ อันนี้แปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือรอการโอนสตังค์อะค่ะ หลังจากที่รอคอยมานานแสนนานค่ะ ขาดอีกสี่วันจะเดือนหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้รับแล้วนะคะ ห้าพัน แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดพลาดหวังไป เราก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ถ้ามีโครงการที่เป็นประโยชน์นะคะ เราจะมาแจ้งเพื่อนๆให้ทราบกันนะคะ แต่เราขอเล่านิดหนึ่งด้วยความโลภของเราเองอะค่ะ เพื่อนๆได้สอบถามเรามาว่าสถานะเขาเปลี่ยนไปแล้ว แล้วของเราล่ะ เปลี่ยนแล้วหรือยัง เราก็เลยค่ะ อย่างรีบเร่งเลยค่ะ เช็คปุ๊บอ่านรวดเดียวเลยค่ะ แล้วก็รีบตอบเพื่อนเลย อะไรฟะ ของเรายังไม่เปลี่ยนเลย <laughs> โมโหบอกเออถ้าเลยดิวเที่ยงคืนนี้ไปแล้วนะ พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวเราลงคลิปด่าแน่ๆเลย <laughs> เนี่ยค่ะเพื่อนมองด้วยใจอคติอะนะคะ ตัวหนังสือมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่อะค่ะ พอหลังจากนั้นแป๊บหนึ่งเราก็มาเช็คอีกทีหนึ่งตัวหนังสือมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่อะค่ะ แต่เราไม่เข้าใจความหมายเพราะเราตั้งคำตอบเราไว้ในใจแล้วอะเออ คนเราเนี่ยเนาะมันเป็นอย่างนี้อะไรค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีอะไรก็เม้นไว้ใต้คลิปเราได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะเพื่อนๆ ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกคนจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ